มิ้นท์ I Roam Alone ประสบอุบัติเหตุที่เนปาลหนักจนไม่คิดว่าจะมีชีวิตรอดมาได้ โดยมิ้นท์ได้ออกมาโพสต์เล่าว่ามิ้นท์ประสบอุบัติเหตุรุนแรงที่เนปาลค่ะ คนที่เห็นเหตุการณ์ไม่มีใครคิดว่าจะมีชีวิตรอดมาได้ หรือถ้ารอดมาก็ไม่น่าจะเป็นเหมือนเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นเร็วมากค่ะ หลังจากขึ้นม้าไปได้ไม่ถึง 2 นาที เพิ่งจะลูบขนม้าเบาๆ บอกกับม้าว่าเป็นเด็กดีนะลูก ผ่านไปแป๊บเดียวก่อนเข้าทางเดินเล็กๆเลียบผา เจ้าม้าก็ตัดสินใจกระโดดเตะเข้าหน้าเจ้าของ นั่นก็คือคนจูงครับ แล้วก็เตะซ้ำอีกทีที่สะโพกจนเจ้าของล้มลง เขาเลยปล่อยเชือกจูงม้าที่มิ้นนั่งอยู่บนหลังไป ม้าที่ตื่นตกใจก็วิ่งกระโดดกระโดดไปจนมิ้นตกลงมา แต่ด้วยความที่เรารักสัตว์มากมั้ง เท้าซ้ายเลยตัดสินใจรั้งม้าไว้ ติดอยู่กับที่พักเท้าไม่หลุดออกมาด้วย ในขณะที่ม้าพยายามจะไป จะพยายามจะสะบัด สุดท้ายมิ้นเลยโดนลากไปกับม้า ตัวฟาดไปฟาดมากับพื้นอยู่นาน ข้างซ้ายหิน ขวาก็หิน และเป็นเหวลงไปด้วย คนเห็นร้องไอ้หยา คิดว่าตายแน่ๆ ดูยังไงก็ไม่รอด มิ้นใช้สติเป็นเครื่องมือ คว้าหางม้าหรือขนก้นม้าไว้สักอย่าง เกร็งตัวขึ้นมาแล้วเอาขาซ้ายออกมาได้สำเร็จ แต่ผลก็คือแผ่นหลังสะบักสะบอม ฝุ่นตลบไม่รู้ว่าช้ำในอะไรตรงไหน ส่วนใบหน้าปลอดภัยเหมือนอยู่คนละเหตุการณ์กัน ไม่มีริ้วรอยใดนอกจากตีนกาเลย ความควายยังไม่ทันหาย ความกระทิงก็เข้า ประกันภัยพิเศษที่ซื้อมาสำหรับการอพยพโดยเฮลิคอปเตอร์โดยเฉพาะไม่ใช่ของไทยนะคะ เลือกรอเฮลิคอปเตอร์ที่ไกลที่สุดของตัวเองทำให้กู้ภัยแทบจะกลายเป็นกู้ร่าง กว่าจะถึงหลังคาโรงพยาบาลก็ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมง ไว้จะมาเล่าให้ฟังละเอียดอีกครั้ง เพื่อคนอื่นจะได้ไม่เจอเหมือนกันเนาะ ถึงจะรอเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยนานมาก แต่ดวงแข็งเป็นทุนเดิม จนคิดอยากจะทำของขลังให้คนบูชารุ่นดีนะที่ไม่ตาย ประกอบกับแม่บอกว่าหมอดูบอกว่าแกอายุยืน ก็เลยรอดกลับมารักษาตัวที่ไทยได้ ทุกคนบอกว่านี่คือปาฏิหาริย์แม้แต่คุณหมอเอง เพราะจริงๆ ถ้าก้มดูร่างกายตัวเองแล้ว มิ้นรอดจากอุบัติเหตุรุนแรงด้วยบาดแผลที่น้อยที่สุด เท่าที่คนหนึ่งจะโชคดีได้ ถึงตอนนี้จะยังมีรอยช้ำนิดหน่อย และปวดกล้ามเนื้ออยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าโชคดีมากที่ไม่ตายจริงๆ ไว้จะมาคอยอัปเดตเนาะ ในระหว่างนี้ติดตามคลิปการเดินทางไปอาณาจักรที่ถูกปิดตายกลางเทือกเขาหิมาลัยได้ทุกวันจันทร์เวลา 6 โมงเย็น อยากให้ได้ดูกันยาวๆหลายสัปดาห์ เพราะมุมนี้ของโลกแทบจะหาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้ว และเป็นหนึ่งในการเดินทางที่มิ้นชอบที่สุด ถึงจะมีอุบัติเหตุแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนใจมิ้นจากที่นี่เลย อยากกลับไปอีกอาณาจักรที่แสนที่พิเศษกลางเทือกเขาหิมาลัยแห่งนี้ แต่รอบหน้าไม่มาแล้ว ฮิฮิฮิปอลอม้าตัวนั้นที่ยืนกินหญ้าอย่างสบายใจชิลสุด ซึ่งหลังจากที่มิ้นได้โพสต์ออกไป มีแฟนๆก็มาให้กำลังใจบอกว่าขอให้มิ้นหายไวๆกันอย่างมากมายครับ ซึ่งมิ้นได้เข้ามาตอบในคอมเมนต์บอกว่ากลับมาลงเสาเอกขึ้นบ้านใหม่แล้วด้วย แข็งแกร่งไม่เล่า ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนี้แฟนๆก็คงจะสบายใจขึ้นได้บ้างแล้วนะครับ